แต่ว่ามันขึ้นนี่ฝันหลัง
โอ้
สวดมนต์แล้ว
โอ
ฝันแล้ว
้
เนี่ย
เอาฟัง
ฝันไว้ในสี่พี่น้อง ครูบาอาจารย์
อืม
เพิ่นเป็นพระ เพิ่นว่าสิพาไป ส่งคนตาย
อืม
กลับขึ้นไปเกิด
เอา ไปส่งคนตายให้ไปเกิด
แม่น กลับขึ้นไปเกิด
อืม
คนที่ตายแล้ว
แม่น ในฝันนั่นว่า พระอาจารย์แหละสิพาไปส่งวิญญาณคนตายแล้วให้เขากลับไป แล้วว่า
คือเพิ่นเบิดอันเว้นเบิดกรรมแล้ว
แม่น ไปฮอดกับพระ นั่งรถคันนี้แหละพี่น้อง
ว่า
โอ้โห
โอ้โห
โอ้เพราะว่ามันหยังมาตุ่มๆมันนึง
เออ เออ
เต็มรถอ่ะเนี่ย
พระ
เนี่ย
พระ
ปะโถ
อืม
ขึ้นรถมันเป็นลักษณะนั่นนี่แหละจึงมาฝันก็เป็นนั่นนี่แหละ
เออ เออ
อ่า
บ่ได้ใส่ขอบใส่อย่างนี้เป็นนั่นสิแหละ
เออ
โอ้
แต่ว่าพระนั่นยืนก็มีนั่งก็มี
ขึ้นล้นเลย
ก็ ล้นรถเลย
โอ้
พาขึ้นรถเนี่ย
เออ
เพื่ออาจจะไปส่งวิญญาณคนตาย
โอ้
ในฝันนะพี่น้อง <coughs> ไปแล้วครูบาอาจารย์
อืม
เพิ่นเป็นคนหุ่นใหญ่เนาะ ในความเป็นจริงมันก็หุ่นใหญ่กันพี่น้อง
อ่า
เพิ่นละนั่งหน้าไป
อ่า
ไปหอดในฝันนั่น จอดรถไปตีนเขา
ฮะ
โอ้
จอดรถไปตีนเขา
โอ้
จอดรถไปเอาเพิ่นว่าย่างไปห้องเพิ่นว่า
ครับ
ในฝันน่ะปรากฏว่าย่างไกล ไกลพี่น้องจนเมื่อยมันในความฝันน่ะ
อ
เออื
ม
ย่างไปแล้วมันเนี่ยเป็นไปพอหลุมสามหลุม ปริศนาพี่น้องปริศนา
เออ
ว่า
<coughs> เป็นเลขปริศนา หลุมที่หนึ่ง เป็นในเก่า
ฮะ
ฮะ
ในเก่า
ในเก้า
ในแมนป้ายนายเก้า
โอ้ว่ามันในเก้าป้ายนายเก้า
แมน
ป้ายนายเก้า
ป้ายนายเก้า
เออ
โอ้เขา
คนตายนะ
เออ
เจ้าเขียนป้ายใส่สลักไว้
แมน
อืม
ในเก่าเนี่ย เป็นไหนไหมครับหลุม
ครับ
อืม
หลุมละข้อใหม่เขียนเลย
อืม
นายเก้า
ไว้เว้าซื่อๆว่าอั่นคือไม้นี่มันสิมีรายชื่อผู้ตาย
แมน
เอาปักไว้ตามหลุมตามหลุม
อืม
แมน
อืม
หลุมแรกเลยไปหอดไปปีนเบิ่งเอา คือว่าสิมาส่งคนตาย
อ่า
อืม
เป็นนี้
อืม
คือว่าสิมาส่งคนตายกลับไป
อืม
มาหอดก็เห็นเจ้าหลุมสามหลุมนี่นะ
อืม อืมอืม
สามหลุมในหลุมนั่นป้ายแรกเลยเห็นนายเก่าก่อน
อืม
ครับผม
ป้ายที่สอง เป็นนายปิ่น
อืม
อืม
นายปิ่น
ไม่เป็น
แม่น
อืมบาดจากนายเก้ามาเป็นนายเป็นครับ
จำแม่นแม่นพี่น้อง
เออ
แอดเองเนี่ยฝันนี่ลักษณะมันขึ้นนี่จำแม่นที่สุดเลย
ปะโถ
เป็นนายปิ่น หลุมสุดท้ายเป็นนายหนึ่ง
อืม
สามหลุมนี่ ปูว่าสิส่งไปเกิด
โอ
กลับขึ้นเพิ่นไป้เกิด
อืม
ไปปูของเด็กจังไหนนะฝันน่ะเนาะเพิ่นมานำเอา
อืม
ระวัง มานำให้ไปซอย
เออ
ครับ
พระเต็มรถพี่น้องตอนไปน่ะ
เออเออเออ
ไปฮอดแล้วเห็นพระในฝันน่ะเห็นเลยสามหลุม
อืม
ในพระพานนี่เราเห็นพระอยู่สามหลุม
อืม
อืม
ในฝัน
พระสามรูปหลุมสามหลุม
หลุมสามหลุม
อืม
ทรงในเก้า ทรงในเป็น
อืม
แล้วก็ทรงในหนึ่ง
อืม
อ้าว ได้เปลี่ยนที่บ่คือหมู่เหรอ
เออ
ในเป็นนี่แหละตัวปัญหามันนี่แหละ
ตัวไหนเป็นกับตัวไหนแปดแล้วเนาะไหนเป็น
โอ้ นี่
เออ
นี่แหละตัวปัญหาตัวคือในเป็นเนี่ย
โอ้
เป็นกับแปดปอป่าเนาะ
โอ้ได้เปลี่ยน
เออผ้ากับแปดอยู่แล้วเนาะผ้าแปดผ้าเจ็ดอยู่แล้วเนาะ
แม่น ผมนี่สิบ่เคยละฝันลักษณะนี้นี่จักเที่ยพี่น้อง
อืม
ครับผม
เพราะก็มีวันนี้ล่ะฝันแปลกประหลาด
เออ
โอ้
พระขึ้นไปเตรียมรถคันนี้ทะเบียนรถคันนี้ 5854
หึ
58นั่น เอาแต่บ่มีเก้ากับหนึ่งบัดนี้
อ้าว 5854 ทะเบียนรถ
เออ เออ
แม่น
อาจารย์แหล่พี่น้องพระเต็มรถ
เออ
เอาไงถ้ามันความเป็นจริงนั่น ตกรถพระนั่น
เออ
เขาสิแหย่กระทับปานนั้น
โอ
เออ้
ตอนคืนนั้นล้นรถไปเลยพี่น้องผู้ยืนก็ยืนพระมันยืนนั่งแน่ยืนแน่จนล้นรถ
เออ
ครับ
คนนั่งน้ำห้าวสิก็มี
อ
เออื
ม
นั่นเพิ่นอยากไปส่งพระยงส่งสามคนนี่ไป
โอ้ส่งสามคนนี้ไปเกิดเอา FC ครับผม
บัดนี้ไปฮอดแล้วไปจอดตีนเขา
ครับ
อืม
ย่างเอาเฮา
อืม
ปูเพิ่นว่า
เออ
โอ้จอดรถไว้
แม่น แต่ว่าในฝันน่ะตอนตัดภาพไปน่ะบ่เห็นพระลงรถเด้
โอ
อื้ ม
เห็นแต่ตอนขึ้น
ตอนจอดรถก็บ่เห็น
ตอนจอดรถก็บ่เห็นภาพนั้นตัดไปเลยพระ
จักพระไปไส
จักพระลงยามใดจะผ่านบ่เห็น
โอ
อืม
เห็นอี้กเทื่อนึงคือภาพตอนที่ว่าย่างไปแล้วไปเห็นพระยืนเรียงหน้าเสาน่ะ
อืม
หรือเรียงหน้ายืนเรียงหน้าศพน่ะ
เออ
อืม
สามรูปเท่านั้น
เออ
ปู่เลยว่าสิเอ้ามันขาดผู้นึง
อืม
ขาดผู้นึงนี่แล้วผมไม่เป็นพระนี่ล่ะเลยว่าจังซี่นะ
เออ เออ
บ่มาก็มาซอยกันมาซอยกันเขาเจ้าสิได้ไปเกิด
โอ้
ไปยืนอ่านพิจารณาเบิ่งในเก้า ในเป็น
อืม
ในหนึ่ง
อืม
เป็นเลขปริศนาพี่น้อง
อืม
ให้พี่น้องไปแอดเองเนี่ยตีออกมาเป็นลักษณะนี้ ก็คือ
ตีจังไดเอ้าบาดนี้อาจารย์แลให้ตีฟังแหน่บาดนี้
ผมตีเนี่ยผมก็ตีนี่
อืม
ก็เก้าก็คือเก้าแม่นบ่
เออ
ครับผม
คือพ่อว่านั่นล่ะเป็นนี่ผมอยากไปแปด
เออ เออ
อ๋อ
อืม มันก็จังซั่นแหล้วเนาะตามลักษณะมัน
แม่น
เนาะไปแต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่น FC ก็ฟังเอาเด้อครับเด้อ
เออ
<laughs> อ่าใน
พี่น้องก็ไปตีใส่กันปัญหาตัวนี้
เออ
อ่า
เออ
แต่มันจะไม่บังอยู่ตัวนี้ล่ะคือบัง
เออ เออ
แต่ว่าหนึ่งนี่แท้แน่นอนล่ะ
เออ
หนึ่งนี่ในหนึ่งนี่แน่นอนล่ะ
เออเพราะมันมาแล้ว
อ่า
มาแล้ว
กับนายเก่านี่
ในเก่ากับในหนึ่งปัญหาอยู่คือกับในเป็น
อืม
อืม
เป็นหยังผู้ใดคือไปตั้งชื่อเป็นให้เราซั่น
เออ
<laughs>
คือบ่ตั้งชื่อ8โลด
เออ
เออบัดนี้ฝัน
เออ
อ่า
ทรงพระกสวดสวดสวด สวดให้เรานะพี่น้อง
อืม
สวดบัดนี้ ตอนกระตุกผาขาวขึ้น
เออ
เออ
ตอนกระตุกผาขาวนี่ขึ้น แอดเองเลยหูเมื่อมันเป็นตะยานพี่น้อง
เออเป็นจั่งใด
โอ้ยัน
เป็นโครงกระดูกไหม โครงกระดูกโครงกระดูกตั้งแต่สมัยใดดอกคน
อ๋อ
อ่า
รุ่น8 ศอกหมดละ
อ่า
อืม
กระตุกผ่าขึ้นปูนั่นแล้วกระตุกผ่าขาวขึ้นปึ๊ดเลยแอดเองแอดเห็น
เออ
ระยะ
เออ
ในฝันนั่นย่
เออ
อ่า
านก็เลยสะดุ้งตื่น บ่เคยฝันลักษณะนี้พี่น้อง
อ่า
มันมีนายเป็นตัวปัญหา
เออ
แม่น
เออ
อยู่กลางพร้อมที่พี่น้อง
คำว่าตายนี่ก็อาจจะเป็นศูนย์ได้
เออ
เอาง่ายๆว่า
หลุมที่
ถ้าแม่นเพิ่นมาปริศนานั่นนี่
หลุม
โอกาสพลาดยาก
โอ้
อืม
ถ้าฝันอยู่บ้านเนี่ย
โอ้
เพราะว่าถ้าเพิ่นมาเป็นตัว
เออ
จะไปธนาคารนี่
เออ
อ่า
ไปเลขท้ายสามตัวนี้
โอ
โอ
จังซี่นะ
้โอ้
้
แต่ถ้าเป็นปัญหานั่น ห่วยหา
เออ
นับสั่งก๋วยเตี๋ยวกินถ่าเลย
โอ
นี่
้
โอ้ก็เป็นปัญหา
แม่น
ถ้าเป็นตัวนี้ บ่แม่น
เอ้าก็ยังมาฝันวันหนึ่งกันเนาะไปเฝ้าอยู่
อืม
วัด นั่นแหละ
อืม
ฝันว่าสร้างตาย
เออ
สร้างตายน้อยในท้อง
เออ
อ่าอ่าแมนแมนแมน
วันน่ะมันออกเก่าหนึ่ง
เออเออ
อ่า
เออ
นั่นแหละปัญหา
เออ
คือเปะสั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้เลย
โอ
วันนี้ก็ปัญหาอีก
้ เออ
ปัญหาหมองได้เป็นเนี่ย
เอาเขียนดูบัดนี้คิดได้ตัวไหนอืม
อ่า
สิเขียนให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้เบิ่งพร้อมๆกัน
เออ อืม
ส่วนตัวของ
ส่วนตัวของอาจารย์แหละ
อาจารย์แหละที่เพิ่นฝันพี่น้อง
แม่นครับ บ่เคยฝันลักษณะนี้เด้พี่น้อง ฝันเขาก็มีมื้อนี้แหละ
อืม
อ่า
ฝันแปลกประหลาด
โอ้ ว่าต่อหมวดเลยคืนวันพระพร้อม
อืม
แม่นสวดมนต์แล้ว
อ่า สวดมนต์แล้ว
เมื่อคืนนี่
อืม
แม่นครับ ในเก่าเนาะ
อืม
ในเป็นนี่เป็นแปด
น่าเป็นกะทิเป็นแปดตัว อืม
อืม
นี่หนึ่งก็อยู่จังซี่แหละพี่น้อง
เออ เรียงกันอยู่สามหลุมเนาะ
แม่นยังกันอยู่สามหลุมนั่นนี่ พระกับสามพระกับสี่สามแปดแปดสามนี่กันเนาะ
เออ เออ
อ่า
นั่นแหละสองตัว
สองตัวจะเป็น83นั่นแล้วเห็นพระ83รูปเนาะ
เออ
อ่าสามหลุมพร้อม
เออสามหลุมอีกต่างหาก
แม่น พระกับตีเป็นแปด
เออ
อืม
เพราะว่าขึ้นในรถเนี่ยบ่เห็นเด้
เออ
ครับ
ตอนขึ้นรถเนี่ยเต็มจนล้นรถแต่ว่าตอนลงรถน่ะบ่เห็นเอาทะเบียนรถใส่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ
อืม เออ เออเออ
อืม
ส่วนสามตัวพี่น้องไปตาเหรียญเอาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
เออ
อืม
แอดฟันให้จะสองตัวเท่านั้น
อืม
อืม
เพราะว่าสองตัวนี้มั่นใจ
สองตัวนี้มันใจ
ตัดตัดเหรียญคือมี ตรงๆคือ
อ่ะ
981
แม่น
อืมเออ
นี่แหละในเก่า
ว่าต้องตีไปตัวอื่นเลย
แม่น
อ๋อ
ในเก่าในเป็นในหนึ่งใน
อืม
เออ
หนึ่งนี่ชัดเจนในกับในเก่า
เออ
โอ้
เห็นไป ในฝัน ฝากไว้เป็นแนวทางพี่น้อง FC ทุกท่าน
อืม
เอา
ชุดสองวัดหาโชคหาหมาน
เออ เออ
เห็นไหมพี่น้องเอ่ะ
อืม
จะรับกล้อง
อ่ะ
เห็นไหม อืม
เนาะ
ได้ปะ
ได้
FC ไปพิจารณาเอาฝากไว้เป็นแนวทางพี่น้องไป
ครับผม อืม อืม
หาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้สักวันพี่น้อง
เออเออ
เดี๋ยวจะ ดังก่อนได้อพี่น้องเด้อ
อืมอืม
มันสิดังก่อนเนี่ย
สั่งก่อนได้ก่อน
อ่า
ครับผม
โอกาสดังหลายเด้อพี่น้อง
อืม แมน
อื
อ่าโอกาส
ม
นี่หาสิหายาก
แม่น
ตัวนี้ มาเต็มเต็ม
มาแน่นอนพี่น้อง
อืม
ครับผมเอา
มาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม
โอ้
58
58โอ้วังหันออก 95
โอ้
แม่น
บัด
ฟันธง
ฟันธง
โอ้
ขาดปัด
ขาดปัดเอ
<laughs>
แม่น
อครับเอา
อ่า
ตัวเดียวแข็งๆพี่น้องฟังให้เลยก็คือสามตัวพี่น้องนี่ไปตัดเรียนเอาแ
อ่า
เออ
อ่า
ต่ว่ามันใจจะได้แอดมันใจจะนี่พี่น้อง58
อ๋อ
อืมพอฝากขึ้นรถ
ฟันแขนฟันแขนแขน
อ่า
ฟันเห็นแก่น
ขาดดังปัดเลยพี่น้อง
โอ้
อ่า
ล้านเปอร์เซ็นต์
ตัวเดียวแม่น
เอาครับ FC ครับ
พี่น้องไปพิจารณาเอาครับฝากไว้เป็นแนวทางค่าโชค
อ่า
ครับ
ครับผม
ค่าหมาเนาะ
ผมสวัสดีครับผม
โชคดีไม่ใช่ครับพี่น้องเย็บชิดทุกท่านครับพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาลงสวัสดีคร
อ่าครับผ ม
ค
สวัสดี
ับ
รับผม
ครับ ตามนั้นพี่น้องขอบคุณอาจารย์เลยครับหลายครับผม